รู้จัก1-1แบบ1-1 10 คิวเปล่า มาดิ จิตสัมผัสถูกด้วย อุ้ย อุ้ยชี้ออก โอ้ขอโทษ โอเคก็กราบสวัสดีทุกท่านทุกคนทุกหนแห่งกันด้วยนะครับผมก็คืองงว่ะ เมื่อกี้หาตี้ในแชทโลกนะนึกว่า55กดเข้ามากลายเป็น11อะไรครับเนี่ย เจอกับ Batman นะครับผม โอเค อ่อนให้เราหน่อยนะเราไก่ กูเชื่อมได้ไหมวะ ทุกคนเห็นขี้ขาวไหม Maloch ปรับใหม่นะเว้ย มันจะสร้างความเสียหายจริงอ่ะโอ้ ผมว่ามันน่าจะไก่จริงแหละตัวเนี้ย เกือบ เขาน่าจะพูดเรื่องจริงแหละที่เขาเล่นไม่เป็นแหละนะ อ่อนให้เขาหน่อยแล้วกันแต่ผลสุดท้ายอ่ะก็ต้องเป็นผมที่ชนะนะ เข้าใจหรือเปล่า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> เพื่อน รู้ว่านายอ่อนแต่ไม่คิดว่านายจะอ่อนขนาดนี้ให้ได้เถอะ ถึงกันตีใส่คลิปเลยเหรอ โอ้มันจะยืนแลกกับเรา หรือว่าเราจะเล่นไม่เก็บเลือดเลย ว่าไงทุกคน เป็นการอ่อนให้เขา อย่างถึงที่สุด เอาละวินวอล์กละนั่นแน่ อุ้ยสู้ไปได้ เฮ้ยเราสู้ไปได้เลย <laughs> เดี๋ยวรอพุ่งอ่ะ กูพุ่งไปไหนนะ อุ้ยเราสู้ไปได้เราสู้ไปได้ <laughs> โอ้ย แล้วทำไมเขามาเล่น1-1วะถ้าเขาสู้ไม่ได้อะให้ตายเถอะเพื่อน เออ อ่ะเอาสักหน่อยดีกว่า รอดูเลยทีมกูสิ เฮ้ย ไม่หนีจะตายนะอย่าไปเก็บเลือดตรงนั้น <laughs> อุ้ยเหลือทีเดียว <laughs> โอ้ยว่าจะเก็บ ผมว่าจะไม่ตีแล้วเมื่อกี้อุตส่าห์เดินหนีแต่ว่ามันติดเศษพิษ เป็นช่องเกี่ยวกับอะไรอะ เฮ้ย คลิปอะไรอะ คลิป ที่เรา ไม่ไหวหรอกมัน Maloch มันโกงอะแพทเนี้ย บอกเลย Batman ก็ Batman เถอะ แล้วยิ่งเป็น Batman ที่เล่นไม่เป็น <laughs> อุ้ยสู้ไม่ได้ อุ้ยสู้ไม่ได้หนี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 สู้ไม่ได้หนีหนีหนี สู้ไม่ได้ที่ไหนล่ะเฮ้ย <laughs> เฮ้ยหลอกให้เขาตายใจ นิสัยไม่ดีเลยกูเนี่ย มาแกล้งเขาแท้ๆ เกือบฆ่าได้แล้ว <laughs> เฮ้ยหรือว่าเราจะให้เขาฆ่าสักตัวหนึ่งดีไหมทุกคน คิดว่าไง เดี๋ยวเราก็แกล้งสู้ไปแหละแต่ว่าเราจะแกล้งตาย เราจะทำเป็นสู้นะ ขนาดโดนป้อมตีไปด้วยเนี่ย โอ้โหกดระเบิดตัวเนี่ยมันตายเลยเนี่ย แต่เราอ่อนให้ โอเคมา โอเคโอ้โห ตายครั้งเดียวมันเอาป้อมเราไปได้เลยเหรอวะ มันเลทเกมแล้วเนาะ มาอยู่ไหนอยู่ไหนได้เวลาออกล่าแล้วผมไม่ใจดีหรอกนะ ผมไม่ใจดีหรอกนะผมไม่ใจดีหรอกนะ ผมไม่ใจดีหรอกนะผมไม่ใจดีหรอกนะ <laughs> โอ้2,200ความเสียหายจริงนะเมื่อกี้15 วิ ปล่อยคลิปตีไป เราก็เดินเล่น ว่าทำไมขี้ขาวมันแรงจังเลย
Men break too easily. Not fun at all.
กูรู้แล้วมึงต้องโผล่ตรงนี้ ฟันเปิดไปก่อนเลย ทีเดียวทีเดียวนะทีเดียวนะ ทีเดียวนะทีเดียวนะ ทีเดียวนะ <laughs> จิตสัมผัส จิตสัมผัส อ๋อเขาแบบว่าถอนหายใจเลยครับน้องๆ ว่าเราแกล้งไปสู้ไม่ได้เราต้องแกล้งไปสู้ไม่ได้แต่เรามีตายเกิด โอ้โห อยู่ไหนพวกมาเซ่ โอ้ตีธรรมดาเขายังเจ็บเลยเนี่ย <laughs> โอ้ย เอาอย่าเพิ่งวางไว้วางใจดิ ผมยังไม่ตายจริง โอ้เล่นกับคนเล่นไม่เป็นเนี่ยสนุกจริงเลย ให้ตายเถอะ เฮ้ยตายอีกแล้ว <laughs> ออกสองเล่มเลยไหมล่ะ มาอินดี้หน่อยเอาตัวนี้แหละ ตีเร็วๆแบบระดับพระเจ้าอะ รู้จัก1-1แบบ1-1 10 คิวเปล่า มาดิ จิตสัมผัสถูกด้วย อุ้ย อุ้ยชี้ออกโอ้ขอโทษด้วยครับน้องๆ มา มาดิครับมาดิครับ เดี๋ยวรอโดดเปิดสวยๆเลยรอบเนี้ย แมนๆเกิดยัง ออกเกาะเวททำไม เกาะเวท อ๋อ มันเด้งอัตโนมัติอะ อุ๊ย ไม่นะ ไม่นะ อุ๊ยไม่นะ ไม่นะ <laughs> อ่อนให้อ่อนให้ ขอบคุณที่ทักมันขึ้นอัตโนมัติไงจริงๆไม่ได้จะออกหรอกเกาะเวทเนี่ย เฮ้ยออกอันนี้ดีกว่าซื้อมาปั่นซื้อมาปั่น โดนแน่ Batman <laughs> ไม่ยอมจบนะ ยืดเกมนะ มียืดกงยืดเกมนะ น้องๆหนูๆ จะปะเอ้ยเอา ไม่โดน ทุกคนรู้สึกว่าตัวเราบางไหม เราได้ damage ที่เพิ่มขึ้นแต่ว่ามันแลกด้วยความบาง โอ้ Batman damage แรงนะ ติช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  <laughs> เฮ้ยผมไม่ได้คิดจะจบเลยไอเนี่ย แต่คลิปมันไปตีเองโทษผมไม่ได้นะอันเนี้ย <laughs> เริ่มสู้ไม่ได้แล้วก็ต้องจบอ่ะ อาริกาโตนะ สนุกดีสนุกดี โอเคครับก็เป็นไปตามคาดนะก็คือ Maloch แผ่นนี้มันโหดนะครับผม ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมจะ150 sub แล้ว เย่ไปกันกู้